Good Morning สินเจริญ ผมบอมครับ ผมเบิ้ลครับ บอยครับ มารายงานตัวทุกเช้า เก้าโมงถึง สิบโมง จันทร์ถึงศุกร์ที่ FM หนึ่งศูนย์สอง Working Station
Honda ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและ Nation ที วี จัดโครงการ Honda Dream Road ถนนในฝันถนนปลอดอุบัติเหตุ อบรมเทคนิคขับขี่ปลอดภัย ในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครเข้าร่วมโครงการฟรีที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เนชั่นทีวี ดอท ทีวี สแลช ดรีมโรด Honda Call Center ศูนย์ สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด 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 และ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก ศูนย์ ศูนย์ หรือผู้จำหน่าย Honda ทั่วประเทศที่ร่วมโครงการ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเก้า ธันวาคม
คูปองดิจิตอลทีวีกสทชมาแล้วครับ
ส่งทางไปรษณีย์ถึงหน้าบ้านคุณแล้ว คูปองดิจิตอลทีวีมูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท ใช้แลกกล่อง set-top box หรือเป็นส่วนลดซื้อทีวีดิจิตอลได้ที่ศูนย์จำหน่ายที่มีสัญลักษณ์โครงการ แจกก่อน สี่สิบสอง จังหวัดแรกภายในสิ้นปีนี้ เฉพาะพื้นที่ที่สัญญาณครอบคลุมถึง ข้อมูลเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ call center หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ดิจิตอลทีวีดูดีทุกบ้าน
เนชั่นทีวีขอเชิญทุกท่านส่งภาพท่องเที่ยวกับครอบครัว พร้อมคำบรรยายสุดประทับใจ ภาพที่ถูกใจมากที่สุดรับไปเลย Nokia X สี่รางวัลทุกสัปดาห์ และยังมีสิทธิ์รับรางวัลใหญ่ Microsoft Surface Pro ทู ได้อีกหนึ่งต่อ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท ส่งภาพได้ที่ activity dot nation tv dot tv ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
รายการแมนๆคุยกัน โดยนภจักษ์ อัตนนท์ เจษฐ์ ประเสริฐรุ่งเรือง และเกรียงศักดิ์ เผ่าอินทร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับแมนๆคุยกันครับ
ครับโอ้คุณเอมนี่โทรศัพท์มาจากมาเลเซียเลยนะฮะทุ่มเทมากนะครับอ่าเป็นยังไงบ้างฮะบรรยากาศของทีมชาติไทยที่ลงฝึกซ้อมนะฮะมื้อสุดท้ายเนาะเพื่อเตรียมที่จะทำศึกนัดชิงซูซูกิคัพกับมาเลเซียในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับ ครับผมวันนี้โค้ชซิโก้ก็พานักเตะนะครับมาซ้อมที่บูกิตจาริวนะครับสนามที่จะลงแข่งวันพรุ่งนี้ก็เรียกว่าบรรยากาศก็ความจริงระดับมืออาชีพแล้วนะครับผ่านมาหลายศึกแล้วนะครับ
ครับ
ซ้อมกันอย่างผ่อนคลายแล้วก็ไม่ไม่ได้เน้นซ้อมให้หนักจนเกินไปเพราะกังวลเดี๋ยวจะมีจังหวะไหนบาดเจ็บหรือเปล่านะครับ
ครับ
แล้วโค้ชซิโก้ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่ามีข้อกังวลหลายอย่างอย่างเช่นที่คนกลัวเรื่องของกองเชียร์เยอะ
อืม
พรุ่งนี้นี่น่าจะเจ็ดแปดหมื่นนะครับกองเชียร์มาเลเซียอย่างน้อยได้เจ็ดแปดหมื่นถ้าเกิดว่ามากันแน่นๆเนี่ยอาจจะแตะแตะแสนได้
อืม
อืม
ครับ
แต่โค้ชซิโก้ก็บอกว่าไม่มีปัญหานักเตะนี่ นักเตะกลุ่มนี้นี่เป็นผ่านศึกไทยลีกผ่านอะไรมาแล้วถ้าเลือกได้เนี่ยอยากเตะกองเชียร์เยอะๆแบบนี้อยู่แล้วเพราะมันเป็นเหมือนครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะ
อืม ครับ
โค้ชโก้ก็เปรียบเทียบว่ายกเปรียบเทียบถ้ากองเชียร์น้อยกับกองเชียร์เยอะอ่ะก็อยากให้เหมือนเหมือนเหมือนได้พิสูจน์
อืม
ให้ให้หลายสายตาได้ประจักษ์ถึงฝีมือของทีมชาติไทย
ครับ อืม
อืม
ก็ดีเหมือนกันนะถ้าสมมุติว่าถึงมาเลเนี่ยนะเขาขนมาเป็นเรือนแสนนะ
ครับ
อืม
แล้วถ้าเรานิ่งๆพอแล้วคุณคิดดูนะขณะที่เขากำลังเชียร์เชียร์เชียร์อยู่นี่นะแล้วถ้าเรายิงประตูได้เนี่ยกลิบทั้งสนามเลยนะ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วถ้ายิ่งฟอร์มเราดีเนี่ยผมว่าเนี่ยเขาจะโดน
ใช่
แฟนบอลของเขาว่ากดดันตัวพวกเขาเองนะ
อืม
มันก็ดาบสองคมเหมือนกันเวลาแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะยืนระยะได้หรือไม่เท่านั้นแหละ
ครับ
นะครับ
ใช่ใช่คือพรุ่งนี้นี่เนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นๆไปสักพักเนี่ยเป็นแสนคนเนี่ยถ้าเกิดผ่านครึ่งแรกไปยังยิงไม่ได้ผ่านไปห้าสิบหกสิบนาทียิงไม่ได้เนี่ย
อืม
ผมว่ามันจะเริ่มเป็นกระแสตีกลับไงมันจะเริ่มไปกดดันทางฝั่งมาเลมากกว่าซะ
อืม
อืม
อีกนะ
ครับ
อ่าแล้วสภาพการซ้อมนะฮะเป็นไงบ้างครับคุณเอมนอกจากแบบซ้อมเบาๆเนี่ยมีการวางเทคนิคอะไรเพิ่มไหมฮะ
ครับวันนี้ลงมาซ้อมได้แค่สิบห้านาทีนะครับก็เออขออภัยลงมาซ้อมได้แค่ประมาณสี่สิบห้านาที
อือฮึ
ครับ
ซึ่งก็ความจริงเนี่ยปกติจะซ้อมได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะแต่โค้ชซิโก้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ไม่ได้ไปอะไรหยุ่มหยิม
ครับ
วันนี้เวลาตอนซ้อมเนี่ยก็คือมาวิ่งวอร์มก่อน
อือฮึ
วิ่งวอร์มเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการต่อบอลชิ่งบอลนะครับติ๊กต็อกใช่ไหมตามสไตล์เคล็ดลับยี่สิบเจ็ดจังหวะไง
ครับ อืม TikTok
อ่
ฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ลงซ้อมเล่นทีมกันก็ก็ใช้แผนเดิม
า
สี่ สอง สาม หนึ่ง
อืม
เอ่อ สี่ สอง สาม หนึ่ง จับทั้งสองฝั่งนะครับ
ครับ
ก็ต่อบอลกันไปแต่ว่าไม่ไม่ได้มีการเผยถึงสิบเอ็ดตัวจริงแต่คนที่หลายคน กังวลอยู่คือชาริลชัปปุยเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าทั้งเจ้าตัวแล้วก็โค้ชซิโก้ก็ยืนยันว่าทุกคนฟิตเต็มที่จะมียกเว้นก็กีรติเขียวสมบัติที่
อืม
ที่ไม่น่าจะลงสนามได้มาตั้งนานแล้วนะครับแต่
ครับ
อืม
ที่เหลือเนี่ยก็ฟิตเต็มร้อยครับ
อืม มันมีการตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับว่าเอ่อที่สนามที่จะใช้แข่งขันกันในวันพรุ่งนี้นะฮะ พื้นหญ้าเนี่ยเอ่อหญ้าที่ปูที่สนามเนี่ยเอ่อใบใหญ่กว่าปกติ
ครับ
นะครับซึ่งพอหญ้าใบใหญ่กว่าปกติเนี่ยมันจะทำให้เวลาการส่งบอลของโดยเฉพาะบอลของทีมชาติไทยเนี่ยเป็นการเอ่อเล่นเราเล่นบอลแบบจากเท้าสู่เท้าใช่ไหมฮะ
ครับ
พอหญ้าใบใหญ่เนี่ยการแฉลบหรือว่าความเร็วของของลูกฟุตบอลเนี่ย
ลำบากหน่อยนะ เออ
มันเอ่อมันก็จะเร็วกว่าปกติ
ไม่ใช่แค่ลูกบอล วิ่งก็ยากขึ้นด้วยนะฮะ
ใช่
เราเน้นเกมเร็วอยู่แล้ว
ครับ
ผมว่าตรงนี้
พี่เก้งแต่ว่า
ฮะ
วันนี้เขาตรวจสอบแล้วว่า
อืม
หญ้าเนี่ยเป็นธรรมดา
ใช่ฮะใช่ใช่คือคือมันเป็นหญ้าธรรมดาแต่ว่าเพียงแต่ว่าเอ่อสายพันธุ์ที่เอามาปลูกของที่ที่มาเลเนี่ยที่เขาใช้กัน
ครับ
โดยปกติเนี่ยมันจะเป็น เอ่อหญ้าที่แบบใบจะใหญ่กว่าที่ใช้ที่บ้านเราหรือว่าหญ้าที่ใบใหญ่กว่าที่ทั่วๆไป
ครับ
ครับครับแต่แต่เนี้ยฮะตรวจสอบแล้ววันนี้ก็คือเป็นเป็นหญ้าที่ คือคือเหมือนเหมือนสนามราชมังนะที่เท่าที่
ครับ อืม
จับใจความจากโค้ชซิโก้นะครับวันนี้ก็คือเป็นเป็นหญ้าที่
อืม ใกล้เคียงกันหรือเปล่าฮะ
เอ่อ มาตรฐานทั่วไปใกล้เคียงกันไม่ไม่น่าจะเป็นจุดที่ทำให้มีความแตกต่างในเรื่องนี้แล้ว
อืม
อืม
พื้นก็เป็นพื้นทรายการต่อบอลก็น่าจะทำได้
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องเรื่องทรายเรื่องหญ้าเนี่ยไม่ไม่น่าจะต้องเป็นห่วงพรุ่งนี้ก็ต้องรอดูเรื่องน้ำ
อืม
หนึ่งคือฝนจะมีไหมสองคือจะมาจะมาแบบว่าหามามาฉีดน้ำเยอะๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้
<laughs> ครับ ฮะ
ก็ต้องรอดูพรุ่งนี้แต่ว่าเรื่องทรายเรื่องหญ้าในก็ตัดไปไม่ต้องกังวลไป
อืม
อ่า
โอ้
แล้วแล้วเรื่องของเรื่องอื่นนะฮะเรื่องกองเชียร์ ของมาเลเซียเนี่ยเขาจะมีความอ่าคุณเอมที่อยู่ตรงนั้นเนาะแล้วก็มีประสบการณ์ใกล้ชิดกับคนมาเลเซียค่อนข้างมากเนี่ยเขาอ่าอาจจะก่อเรื่องเหมือนกับที่เจอกับเวียดนามไหม
โอ้เขาเขาที่พูดคุยก็ friendly นะครับคนมาเลเซีย
ครับ
อืมคือเขาก็ คือต้องบอกว่ามาเลเซียเนี่ย เอ่อก็แมวเจ็ดชีวิตอะแมวเก้าชีวิตเหมือนกันนะเออคือเกือบตายมาหลายครั้งใช่ไหมครับตั้งแต่
อ่า อ่า
อืม
ครับ
รอบแรก
ใช่
ทะลุผ่านสิงคโปร์มาได้รอบรองก็ผ่านเวียดนามมาได้คือเขาก็ เรียกว่ามันผ่านจุดที่เขาตั้งความหวังมาแล้วระดับหนึ่ง คือมาถึงรอบชิงเนี่ยก็เหนือความคาดหมายสำหรับแฟนๆหลายคน
อืม
ครับ
แล้วต้องบอกว่าอย่างนัดที่แพ้ไทย สองศูนย์ เนี่ยเขาก็ต้องเขาก็ยอมรับว่าไทยเล่นดีกว่า
ครับ
คือหลายสำนักก็พาดหัวเลยว่าไทยเหนือชั้นกว่า
อ่า
ก็ไม่ได้ไม่ได้แพ้ด้วยกลโกงกรรมการใดๆทั้งสิ้นไม่มีการเข้าข้างกันเพราะฉะนั้นในถึงจุดนี้เขาก็ต้อนรับขับสู้เราดีไม่มี
อืม
อืม
ปัญหาเรื่องตรงนั้นกับนักข่าวกับอะไรเนี่ยก็ก็ดูดีมีปัญหาไม่มีปัญหาอะไรแล้วทาง เอ เอฟ เอฟ เขาก็จัดพื้นที่ให้กับกองเชียร์ทีมชาติไทยเอาไว้แยกเอาไว้ไม่ไปนั่งปะปนเพราะฉะนั้นก็น่าจะอุ่นใจได้สำหรับกองเชียร์ไทยที่จะมาดูพรุ่งนี้
ครับเขาคงดูแลเราเต็มที่อะเนาะ
ครับ อืม
อ่า
แล้วบรรยากาศโดยรวมทั่วๆไปฮะเอ่อไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนของมาเลเซียเองหรือว่า
ครับ
คนแถวแถวย่านที่คุณเอมเอ่อผ่านไปเจออะไรเงี้ยมีการปลุกกระแสของฟุตบอลในวันพรุ่งนี้ยังไงบ้างอะฮะ
คือความจริงมาเลเซียก็บ้าฟุตบอลเหมือนกันนะครับต้องยอมรับว่าบอลลีกในประเทศเขาเนี่ยเรียกว่าน่าจะน่าจะมากกว่าไทยด้วยนะ
อือฮึ
ครับ
ครับ
เพราะว่าสนามเอ่อบูกิจจาลิวเนี่ยที่จุ เก้าหมื่นหนึ่งแสน ที่นั่งเนี่ย ลีกในประเทศเขาก็คนแน่นสนามนะครับเกิดเป็นนัดสำคัญสำคัญนัดดาร์บี้แมตช์หรือว่านัดชิงชนะเลิศ
อืม
อืม
ซึ่งคือกระแสเนี่ยเขามีอยู่แล้วเขาประคองมาได้อยู่แล้วมีคนรักฟุตบอลมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมาถึงจุดนี้เนี่ยคืออันนี้มองในมุมของมาเลเซียนะก็เรียกว่าน่าเสียดายที่เขาเนี่ยแพ้เรามาก่อน
ครับ
สองศูนย์
อือฮึ
ทำให้มันกระแสมันตกลงไปหน่อยนึงแต่ว่าไม่ก็ไม่ได้ไม่ได้เรียกว่ามากมายอะไรคนก็น่าจะยังเกือบเกือบเต็มสนามอยู่ดีสำหรับวันพรุ่งนี้
อืม ครับ แหม แล้วก็แต่ว่าสองสองลูกที่เราตุนไว้เนี่ยมันก็ทำให้เราอุ่นใจนะ เพราะไม่งั้นนี่โหเหมือนอย่างที่คุณนพจักรบอกอะนึกภาพไม่ออกเลยว่าความกดดันมันจะ
ใช่ครับ
ทุ่มมาที่เราขนาดไหนนะฮะถ้าสมมติว่าสกอร์มันเริ่มต้นด้วยที่ศูนย์ศูนย์นะ
แต่ตอนนี้นะฮะความกดดันไปอยู่ที่มาเลเซีย
อือฮึ
นะครับถึงขนาดนายกนาจิบราซักต้องออกมาพูดปลุกใจคนทั้งประเทศนะครับตอนที่ไปปาฐกถาในพิธีเปิดโครงการเกี่ยวกับการเมืองของเขานะครับเขาบอกว่าแม้ทีมไทยจะชนะเรานะครับก็คือชนะมาเลเซีย
อืม ครับ
แต่ตัวนายกนาจิบราซักเนี่ยจะไปดูฟุตบอลที่สนามบุกิจจาริวแน่นอนด้วยความหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนี่เขายอมรับเลยนะ
อืม
แล้วก็ ขอให้ทีมชาติมาเลเซียแล้วก็คนมาเลเซียลุกขึ้นมาเชียร์และเพื่อเอาชนะได้อีกครั้งนะครับแล้วก็ตามศาสนาความเชื่อศาสนาเขาเนาะก็บอกว่าด้วยพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าขอให้พวกเขาเนี่ย
ครับ
คนมาเลเซียช่วยกันภาวนาเพื่อให้นำความสำเร็จมาสู่ฟุตบอลมาเลเซีย
โอ้มาดูฝั่งของผู้นำบ้านเราบ้างนะครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ประกาศเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
พูดผ่านโพเดียมในงาน ในงานที่ไปเหมือนวันนี้เหมือนกัน
ครับ
ก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงแกพูดเรื่องอื่นอยู่ก่อนนะ
ครับ
แล้วก็วกมาที่บอลไทย
ครับ
แกบอกว่านักเตะไทยทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ครับ
ตามเชียร์ทุกนัด
อ่า
แล้วเรื่องเงินอัดฉีดเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าให้กระทรวงกีฬาเนี่ยไปดูแลแล้ว
ครับ ครับ
ส่วนจะมากจะน้อยเนี่ยค่อยว่ากันอีกเรื่องนึง
นี่แสดงว่าเพิ่มเติมจากที่สมาคมกับบริษัทโหลทองให้ต้องมีสิถ้านายกพูดอย่างนี้เนี่ยกระทรวงกีฬาคนละส่วนนะ
อืม นายกพูดอย่างนี้ ฮะแต่ทีนี้เนี่ย เรากำลังไปไล่เลียงข่าวอยู่ว่า
ครับ
พลเอกประยุทธ์พูดเนี่ยพูดหลังจากที่ผู้นำมาเลพูดหรือว่าผู้นำมาเลพูดหลังจากที่พลเอกประยุทธ์พูด
อ่า
นะฮะคือก็เหมือนคล้ายๆบัฟกันไปบัฟกันมา
แหม ครับ
ระหว่างผู้นำของทั้งสองชาติ
จะไปแง่มุมหนึ่งก็ได้นะฮะอ่าส่วนกุนซือดอลลาร์ซัลเล่ของมาเลนะครับบอกว่าลูกทีมต้องออกแรง
ครับอืม
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะพลิกสถานการณ์ได้ นะครับส่วนสภาพร่างกายรอเช็คความฟิตของกองหน้าตัวเก๋าอย่างอินทราบูตราเพียงคนเดียว
อืม
อ่าถ้าเกิดว่าเรื่องของเงินรางวัลนะฮะถ้าไทยได้แชมป์จะได้เงินฉีดรวมยี่สิบห้าล้านบาทนี่คือเบื้องต้นเลยนะ
ครับ
นะครับก็มาจากฝ่ายการจัดการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ เนี่ยให้มาหกล้านสี่แสนบริษัทโหลทองโฮลดิ้งเจ็ดล้านสมาคมฟุตบอลสิบเอ็ดล้านหกแสนรวมเป็นยี่สิบเอ็ดล้านนี่แค่เบื้องต้นนะครับ
อืม อืม
เฮ้ยคุณเอมได้เห็นสภาพทีมมาเลเซียไหมฮะอยู่นู่น
เออวันนี้ไม่ได้ไม่ได้เห็นเลยครับเพราะวันนี้เป็นคิวของคิวซ้อมของไทยนะครับ
ครับ
ก็เลยเลยไม่ได้เห็นบรรยากาศการซ้อมสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็คุยกับสื่อของเขาเนี่ยก็ก็ยอมรับความสามารถของไทยโดยเฉพาะ
อืม
สองคนที่เขาจับตาก็คือชนาธิปสงกระสิน
ครับ
กับชาริลชัปปุย
ครับ
อย่างอย่างสื่อของมาเลเซียเนี่ยเอ่อ New Straits Times เนี่ยเขาวิเคราะห์นะเป็นบทวิเคราะห์นะครับคอลัมนิสต์เขียนก็บอกเลยว่าคือชนาธิปเนี่ย ภาษา เอ่อภาพหัวข่าวเลยบอกชนาธิป was just too good
อืม
คือเก่งเกินไปสำหรับกองหลังของมาเลเซียแม้กระทั่งกัปตันอาดานนะครับ
อืม
ก็บอกให้สัมภาษณ์เลยบอกโอ้โหคือเขาก็อายุสามสิบห้าปีแล้วกองหลังแต่ละคนก็อายุไม่น้อยแล้วก็เอาไม่อยู่ยอมรับว่าเอาไม่อยู่ในนัดแรกก็มาหวังพึ่งครึ่งเอ่อนัดที่สองเนี่ยว่า
ครับ
เก้าหมื่น เสียงที่ส่งแรงใจเนี่ยอาจจะช่วยพลิกสถานการณ์ได้บ้าง
ครับ อืม
อืม คือถ้ามองจากตรงนี้นะผมผมยังเชื่อว่า มาเลเซียเองเนี่ยโอเคเขายอมรับว่าเราเก่งกว่านะแล้วก็เรื่องของความข่าวสารของเกมในนัดที่ผ่านมามันไม่เกิดขึ้นทีนี้ ผมมองว่าโค้ชดอลลาร์สเลตที่ออกมาในรูปในรูปการนี้ที่ให้ลูกทีมแบบพูดเหมือนแบบปลดปล่อยเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะ
ครับ
ครับ
คือนักเตะเขาจะได้ไม่ต้องกดดันมากไง และที่สำคัญก็คือว่าการพูดในลักษณะอย่างเงี้ยบางทีมันทำให้
ครับ
ถ้านักเตะของเรามันไอ้นั่นมากใช่ฮะก็อาจจะแบบ ดูจะประมาทไงพอรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเหนือกว่าทุกขบวนท่า
อืม
ผมว่ามาเลเซียเองเขาก็เพื่อที่จะให้นักเตะของเขาแบบเล่นแบบสบายๆนะเพราะเหมือนประมาณว่าแพ้ก็คงไม่เป็นไรเพราะไทยเก่งอยู่แล้วไง
ครับ อืม
อืม
แต่ผมผมเชื่อว่าเหมือนเดิมอ่ะเราเราเล่นไปตามเกมเราไม่ได้หวั่นไหวอะไรอยู่แล้วนะฮะถึงแม้เสียงเชียร์เสียงอะไรก็เถอะนะเพียงแต่ว่าขอว่าเราต้องมีสมาธิเท่านั้นแหละ
อืม
ถ้าพลาดนิดนึงเหมือนกับย้อนกลับไปผมก็ได้ไปนั่งกลับไปดูเจอเกมรอบแรกกับมาเลเซีย
ใช่ อืมฮึ
ใช่ไหมฮะเรากำลังบุกอยู่ดีๆเขาสวนเข้ามายิงโป้งเข้าเลย
ใช่
เป็นอย่างนี้จริง
จริงๆแล้วเกมนั้นเนี่ยถ้า อ่าอดิศักดิ์ไกรสอนไม่ยิงนาทีท้ายๆเนี่ยนะ
ๆครับ
โอกาสเสมอก็เป็นสูงใช่ฮะ
เสมอแล้วอ่า แต่สถิติเรานะฮะก็เพิ่มเป็นเจอกัน สิบสอง ครั้งเราชนะ เจ็ด นะครับเสมอ
อือฮึ
สาม มาเลชนะ สอง
อืม
นะฮะซึ่งเขาก็ไม่ได้ชนะเรามานานแล้วครับผม
มาเลนี้ ใช่ในในสื่อก็เล่นข่าวนี้แหละเหมือนกันว่าคือมันโอกาสมันยากเพราะว่าสิบปีแล้ว
ครับ
ไม่เคยชนะได้เลย
อืม
ไม่ว่าจะสนามที่ไหนอย่างไรก็ตามนะครับเขาก็เจาะประเด็นนี้เหมือนว่าเขาก็ ยอมรับซูฮกผลงานนักเตะทีมชาติไทยนะแล้วมันก็
ครับ
คือมันก็มองได้สองมุมมองในแง่นึงก็คือไม่มีความกดดัน
อืม
อืม
เพราะว่าสิบปีที่ผ่านมาไม่เคยชนะเลย
อืม
นัดนี้นี่ชนะยังไม่พอต้องชนะอย่างน้อยสักคือ สองศูนย์ เนี่ยเพื่อไปยื้อต่อเวลา
ครับ
อืม
แล้วอย่างน้อยก็ต้องมีสามลูกคือ สี่หนึ่ง หรือว่า ห้าสอง ด้วยซ้ำอะไรแบบนี้
อืม
ซึ่งมันก็มันก็ทำให้ความกดดันมันยิ่งน้อยไปกันใหญ่แต่อีกทางนึงคือมันเหมือนว่าเขามีภูเขาลูกใหญ่ที่ต้องปีนน่ะ
ครับ
กว่าจะไต่มาได้แต่ละลูกแล้วก็
อืม
ผมว่านักเตะเนี่ยไทยมันเหมาะที่จะเล่นในสถานการณ์แบบนี้คือมีความเร็ว
อืม
แล้วก็มีความสด
ครับ
ตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับ
แต่ขอไม่ให้สนามเปียกนะครับพรุ่งนี้
นั้น เออก็ต้องรอดูก็เขาคงแล้วคงไม่ใช่วิธีตุกติกอะไรเพราะวันนี้ก็ได้เจอกับเจ้าหน้าที่ เอ เอฟ เอฟ คนสำคัญนะครับทั้งจากของพม่า แล้วก็จาก
ครับ
ทางฝั่งของเวียดนามนะครับ ประเทศที่เป็นกลางนะเขาก็เขาก็ดูแลการแข่งขันอย่างเต็มที่นะ
ครับ อืม
แล้วก็ย้ำว่าเรื่องกรรมการเรื่องอะไรก็ไม่ต้องกังวลโค้ชซิโก้ก็บอกว่ากังวลแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือเผื่อใจไว้บ้าง
อืม
แต่ว่า
อืม
ก็ไม่ได้ถือเป็นเรื่องสลักสำคัญอะไร
ครับ
คือมันมีประเด็นตรงที่ว่า ณ ปัจจุบันเนี่ย ทุกอย่างมันมันมันโลกโซเชียลมีเดียมันไปไกล ใช่ไหมฮะ ถ้าเขารดน้ำสนามมากเกินทำอะไรตุกติกเนี่ยมันมันมันเห็นกันหมด ค่อนข้างแน่นอน
ครับ
แต่เมื่อสองปีก่อน อ่ามาเลเขาก็บ่นนะ
อืม
ย้อนกลับไปนิดนึงนะ รอบรองเขามาเตะนัดแรกที่บ้านเราเขาแพ้เรา สองศูนย์ นะฮะ แต่เราเอาเขาไปซ้อมที่สนามการรถไฟใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ครุขระ
อืม
ใช่ไหมฮะ วิ่งก็มีหินเหินอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แหมเมื่อสองปีก่อนเองนะ
ครับ
ก็ขอให้ภาวนาเรื่องอย่างนั้นอย่าให้เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าที่บ้านเราเราก็ไม่ได้ทำแบบนั้นแล้ว
ใช่
เนาะ
ก็มาเลเซียเขานั่นเพราะว่าอย่างวันนี้ที่ที่พาไปซ้อมที่สนามจริงเนี่ยที่เขาเปิดการให้สี่สิบห้านาทีที่คุณนพจักรรายงานเมื่อกี้ก็ก็ถือว่าโอเคดีนะ
ครับ ครับ
นะครับ แต่ผม สิ่งที่ผมอยากเห็นในวันพรุ่งนี้นะ
ครับ
นอกจากว่าใครจะชนะหรือว่าอืมโอเคเราอยากให้ไทยชนะอยู่แล้วล่ะแต่สิ่งที่ผมอยากเห็นจริงๆของในเกมวันพรุ่งนี้คือผมอยากจะเห็นว่านักเตะของเราอ่ะซึ่งเป็นดาวรุ่งเนี่ย
อืม
พอไปเจอในเกมที่มีคนเยอะๆเนี่ย เออเราจะ เราจะรักษาฟอร์มหรือว่ารักษามาตรฐานของเราได้หรือไม่นะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเรื่องของความกดดันน่ะอย่างเช่นเวลากรรมการ ตัดสินที่อาจจะค้านสายตาทั้งนักเตะหรือว่าค้านสายตากองเชียร์ของคนไทยเองเนี่ย
ครับ
เราจะคุมสมาธิอย่างนี้ได้ได้ไหม
อืม
หรือว่าแบบเวลาโดนตอดนิดตอดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ที่อยากเห็นมากเลยเพราะว่า ถ้าเราผ่านในตรงนี้ไปได้นะผมว่าต่อไปเนี่ยเราเตะที่ไหนก็ได้
ครับ
เราเราไม่ต้องกลัวไม่ว่าจะไปเยือนใครหรือว่าคู่แข่งจะฟอร์มแกร่งขนาดไหนนะ อยากเห็นอยากเห็น อยากเห็นการ สู้กับแรงกดดันครับ
ครับ ผมว่าทำได้ แล้วก็ผมมั่นใจว่าได้แชมป์ด้วย
อืม
ผมมั่นใจเลยนะ เพียงแต่ว่าดูว่าถ้าเราทำได้เหมือนที่คุณซือซิโก้บอก เขาพูดแล้วเขาทำตามนั้น
อืมฮึ
ก็คือเขาบอกว่าเขาจะเปิดเกมรุก แล้วถ้าเกิดว่าเราโอเคเขาอาจจะเขี่ยลูกก่อน แล้วเราได้บอลเราสวนกลับไป สองสาม ครั้งแล้วเราเราได้หนึ่งประตู โอ้ผมว่าแชมป์อยู่ในมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะ
แล้วตอนนี้คุณนพจักรเจอกองเชียร์ไทยบ้างไหมฮะ
เจอครับเจอครับส่วนมากก็จะเป็นกองเชียร์พันธุ์แท้นะเชียร์ไทยที่กลุ่มเชียร์ไทยที่ตามไปทุกที่อ่ะเกาหลีเขาก็ไป
ครับ
อืม
กัน ตอนไปรอบรองเขาก็ไปนะฟิลิปปินส์ใช่ไหมเขาก็
หน้า
ครับ
ไปกัน
เดิม อ่า
ก็แต่ครั้งนี้เยอะกว่าฟิลิปปินส์เพราะว่ามันเดินทางง่ายกว่าแล้วมันก็รอบชิงแล้วด้วย
ครับ
อืม
ก็เตรียมตั้งใจอยากมาฉลองแล้วแหละว่ากันตามตรง
ฮะ
ครับ
พรุ่งนี้ก็น่าจะมากันมากขึ้นนะผมเข้าไปเท่าที่ไปดูด้วยสายตาเนี่ยมาเลเซียเหลือพื้นที่ไว้ให้ไทยเนี่ยเกิน
อืม
สามพัน นะครับ
อ๋อ
คือถ้าถ้ามากันเยอะๆจริงๆเนี่ยมากัน
ครับ
สาม สี่ ห้าพันคนเนี่ยก็ได้เพราะว่าเขากันไว้ล็อกหนึ่งแล้วก็สามชั้นเลย
อืม
อืม
คือให้เต็มที่เลย
คือ คือเขามีข่าวก่อนหน้านี้ว่าตั๋วยังไม่เต็ม ก็เลยอาจจะเจียดให้กับกองเชียร์ไทยเพิ่ม
ครับ อืมก็ให้กันไปเต็มที่นะก็ก็ต้องรอลุ้นว่ากระแสมันจะมากแค่ไหนเพราะว่าโอ้โห
อืม
เก้าหมื่น ที่นั่งนี่ไม่ใช่ง่ายๆเลยที่จะอัดคนเข้ามาได้เต็มที่นะครับ
ครับ
ซึ่งกองเชียร์ไทยก็คึกคักนะครับมาพร้อมเชียร์กันวันนี้หลายคนก็ได้มีโอกาสที่เข้าไปในสนามซ้อม
อืม
เอ่อได้ไปถ่ายรูปก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พวกเขามีความสุขกันได้ไปอยู่ใกล้ชิดกับนักเตะที่เขาชื่นชอบนะครับ
ครับ
ก็ได้ได้คุยกับนักเตะหลายคน
ครับ
ก็โจทย์หลักคือตอนนี้เนี่ยจะเล่นยังไงจะตั้งรับไหมเพราะว่า
อืม
สองศูนย์ เนี่ยตั้งรับไว้ก็อุ่นใจ
ครับ
อืม
อืมแต่ว่าถ้าตั้งรับแล้วโดนบีบโดนกดเนี่ยถ้าเกิดโดนหนึ่งศูนย์เนี่ยเออถ้าโดนหนึ่งศูนย์เนี่ยมันจะแล้วจะเล่นกันยังไงต่อ
โอกาสเสียประตูมันสูงนะ อืม ครับ
ครับ
คือผมก็ถามมานักเตะหลายคนก็บอกใจก็ไม่อยากจะมาเล่นเน้นรับเพราะว่า
อืม
ถ้าไม่ได้ลูกเดียวเนี่ยมันมันคุ้มกว่าเยอะ
คือผมว่าทำเอ่อบอลไทยชุดปัจจุบันเนี่ยมันเราไม่ใช่เราธรรมชาติเราเป็นเกมรุกอะ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าเราไปรับแบบไปรับอย่างแบบรับอย่างจริงจังเนี่ยผมว่านักเตะอาจจะงงๆนะแต่ผมว่าคือเราก็เล่นเกมรุกแบบแต่ว่าไม่ฝืนธรรมชาติอะ
อืม ครับ
ก็คือแบบว่าไม่ไม่ไม่เร่งจนเกินไปอะนะผมผมว่าจะจะ
อืม
ครับ
ดีกว่าเพราะว่าถ้าโอ้โหถ้าถ้ารับนี่บอกตรงก็คือโอกาสเสียประตูมันสูงอะ
อืม
เพราะว่าถ้าฟุตบอลมันเป็นเกมที่กินแดนใช่ไหมคือถ้าคู่คือถ้าคู่แข่งมันอยู่ในแดนของเราเนี่ยยังไงเราก็ไม่ไม่มีโอกาสได้ประตูไง
ใช่
ผมว่าซิโก้พูดคำไหนคำนั้น
ใช่
เออ
ก็เล่นเกมรุก
เออ
ใช่ผมว่าเออผมผมเชื่ออย่างนั้นครับ
แล้ว แล้วไม่ได้อะไรคือก็ต้องยอมรับว่าไทยก็ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบนะเล่นเกมรับ
ครับใช่
คือตั้งแต่เอเชียนเกมมาจนถึงเอ่อ เอ เอฟ เอฟ ครั้งนี้เนี่ยก็ยังมีจังหวะผิดพลาดบ้างลูกกลางอากาศบ้างหรือว่าลูกโยนมาระหว่างกองกองหลังสองคนมันก็มีรั่วมีมีหลุดบ้างถ้าเกิดว่าเน้นรับอย่างเดียวแล้วมันเผลอบึ้บไปสักลูกนึงเนี่ยยกตัวอย่างนะถ้าเกิดโดนนาทีที่หกสิบลูกแรกเนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะแบบกดดันแล้ว
อืม ครับ อืม
อืม
จะเอาจะเอาดีหรือไม่เอาดียังไงเนี่ยแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยบุกไปเลยพยายามเอามาให้ได้สักลูกหนึ่งในช่วง สี่สิบห้าสิบ นาทีแรกเนี่ยน่าจะอุ่นใจกว่า
ครับ เน้นครองบอลเน้นเกมของเรานะฮะ แล้วก็เราจะไปพึ่งเจ้าตองเหมือนกับเกมแรกไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้เพราะ
แน่นอนนะครับ ไปปิดท้ายเรื่องของนี้นะ กันที่คลิปที่เขาแชร์กันในโซเชียลมีเดียนะครับเป็นคลิปกุนซือซิโก้พูดไว้นะฮะ
อือฮึ
เมื่องานอำลา แมตช์อำลาทีมชาตินะครับ Testimonial Match ของเขาเมื่อปี สองพันเจ็ด เจ็ด ปีก่อนเนาะ
ครับ
เขาบอกว่ารู้สึกภูมิใจที่ได้รับใช้ชาตินะครับ แล้วก็ ตอนแรกคิดว่าอยากจะติดทีมชาติแค่ครั้งเดียว แต่ก็ติดทีมชาติถึง สิบห้า ปีนะครับ ก็ได้รับความมีระเบียบวินัยจากโค้ชติ๊ก สมชาติยิ้มสิรินะครับ ได้รับความฟิตมาจากน้าชัด นะครับ ก็คือโค้ชชัดชัย พหลแพทย์ แล้วก็ได้รับทัศนคติดีๆมาจากโค้ชหลังชาญวิทย์ผลชีวินนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า สำคัญเลยนะครับ ก็คือเขาหนีออกจากบ้าน แล้วก็หนีคุณพ่อคุณแม่มาทำให้ คุณพ่อคุณแม่ของซิโก้เสียใจนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเอนทานไม่ติด แล้วก็มาเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
อืม
สร้างชื่อเสียง สร้างเงินทองได้ แล้วก็ไปเล่นต่างประเทศได้ตามฝันนะครับ
อืม
ได้ประสบการณ์แล้ว เขาบอกในอนาคตนะ เจ็ดปีก่อนเขาบอกนะ เขาจะกลับมาเป็นโค้ชทีมชาติไทยในอนาคต
อืมอืม
โอ้โหแล้วก็ได้รับเสียงปรบมือดังลั่นสนามสุพัชลาไสยในตอนนั้น นะครับแล้วเขาก็ทำได้จริงแล้วก็พาทีมเรียกว่าพลิกวิกฤตนะฮะเป็นโอกาสครั้งใหญ่ของความเชื่อมั่นความศรัทธาของวงการฟุตบอลไทย
ครับก็เหมือนดึงดึงฟอร์มทีมชาติไทยขึ้นมาจากหลุมดำอีกครั้งหนึ่งอะนะ
ครับ
อืม
ครับ
อ่าก็จาก
อ่าก็เป็นความฝันของคนเราเนาะก็ต้องใช้เวลาหน่อยบางครั้งคนเราทำอะไรอาจจะไม่สำเร็จในช่วงแรกก็ต้องค่อยๆทีละก้าวถ้าจำกันได้โค้ชซิโก้เคยคุมทีมที่จุฬาใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
ในไทยลีกก็เคยตกชั้นเคยอะไรนะ
ครับ
ชีวิตมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
ใช่
อ่าก็ต้องเรียนรู้กันไปนะฮะแต่ว่าตอนนี้เขาอยู่อยู่เวียดนามพาทีมคว้าแชมป์คนเวียดนามรักเขามากด้วยความนิสัยส่วนตัวด้วยด้วยฝีมือฝีเท้าด้วยนะฮะแต่ว่าณตอนนี้นะฮะเชื่อมั่นเลยว่าคนไทยเกินหกสิบล้านวันพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มนะครับก็จะ
อืม ครับ
อยู่หน้าจอหรือส่วนหนึ่งกับคุณนภจักรก็จะอยู่ที่มาเลเซียนะครับให้กำลังใจทีมชาติไทยคว้าแชมป์นี้ครั้งแรกในรอบสิบสองปีจากฟุตบอลนะครับก็มีอีกหนึ่งแชมป์ใหญ่
ครับ อือฮึ
วงการมวยนะครับปิดท้ายสั้นๆ ดับเบิลยู บี เอ นะครับ ที่ ยอดมงคล ซี พี เฟสมาร์ทแชมป์เฉพาะกาลนะครับจะชกกับแชมป์ตัวจริงคาร์ลอส เรเบโคนะครับชาวอาร์เจนตินาชกกันที่อาร์เจนตินานะครับพรุ่งนี้เวลา ประมาณ เก้าโมงครึ่ง
อือฮึ
นะครับเราก็จะได้ ชมถ่ายทอดสดกัน
อืม
ทางช่องหลายสี
ครับ
ครับ
อ๋อพรุ่งนี้ก็กีฬาดีๆสนุกๆทั้ง ช่วงเช้านะฮะแล้วก็มาลุ้นกันว่าตอนหนึ่งทุ่มตรงเนี่ยทีมชาติไทยจะทำผลผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับ
ครับ ครับ
อืม
อ่าก็คุณเอมมีอะไรอีกสักนิดนึงไหมฮะจากมาเลเซีย
ก็บรรยากาศก็คึกคักนะครับที่มาเลเซียคืนนี้นี่คือสนามเนี่ยมันจะอยู่ห่างจากใจกลางเมืองหน่อย
ครับ
ก็เอ่อพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เนี่ยมาเลเซียเนี่ยจะเตะความจริงคือเวลาเขาคือสองทุ่มนะครับ
ครับ
ก็รอรอชมรอติดตามกันเข้าสนามเนี่ยตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้ว
อืม
ที่เอ่อบูกิจจาเรียวเนี่ย เก้าหมื่นที่นั่งไม่เท่าไหร่นะ
ครับ
เป็นเก้าหมื่นที่นั่งที่ไม่ไม่มีฟิกที่นั่งเลยนะครับ
อื
อืม
คือ
ม
อยากเข้าได้ตอนไหนนั่งตรงไหนก็นั่ง
ไม่มีแบ่ง ไม่มีแบ่งโซนเลยครับ
ครับ
<chuckles>
คือเบียดกันเข้าไปครับสี่บ่ายสามบ่ายสี่เนี่ยเขาก็มารอที่จะเข้าสนามมาแล้วครับ
อ่าฮะ
ครับ
ก็พรุ่งนี้นี่น่าจะติดตามเนชั่นทีวีเดี๋ยวจะรายงานบรรยากาศไปคนน่าจะมากันตั้งแต่เที่ยงบ่ายๆครับ
อืม
อืมอ่าโอเคครับแมนแมนคุยกันนะครับหมดเวลาเพียงเท่านี้ให้กำลังใจทีมชาติไทยแล้วเดี๋ยวพบกับเราสามคนใหม่วันจันทร์คุณเอมก็จะกลับมาที่นี่นะครับเล่าบรรยากาศจากสนามวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุขสุดๆ มาถึงแล้วที่เทสโก้โลตัสกระเช้าของขวัญซื้อหนึ่งได้ห้ากระเช้าผลไม้ซื้อสองได้ห้ากระเช้าปีใหม่ซื้อสิบก็ได้ห้าของปีใหม่ใส่กระเช้าซื้อยี่สิบก็ยังได้ห้ แบ่งปันโภชนาการ ห้า หมู่สู่เด็กไทย ซื้อกระเช้าของขวัญปันสุขที่เทสโก้โลตัส ลดทันที ภาวะขาดสารอาหารเด็กไทยผู้ยากไร้ ซื้อกระเช้าหรือบริจาคเงินที่แคชเชียร์ด้วยกันวันนี้ ถึง เจ็ด มกราคมที่เทสโก้โลตัสทุกสาขาทั่วประเทศ
Honda ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและ Nation ที วี จัดโครงการ Honda Dream Road ถนนในฝันถนนปลอดอุบัติเหตุ อบรมเทคนิคขับขี่ปลอดภัย ในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครเข้าร่วมโครงการฟรีที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เนชั่นทีวี ดอท ทีวี สแลช ดรีมโรด Honda Call Center ศูนย์ สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด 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 และ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก ศูนย์ ศูนย์ หรือผู้จำหน่าย Honda ทั่วประเทศที่ร่วมโครงการ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเก้า ธันวาคม
ทุกเรื่องราวข้อมูลข่าวสาร ธุรกิจ เศรษฐกิจ การลงทุน เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วนกรุงเทพธุรกิจ อีกช่องทางการรับรู้ข้อมูลข่าวสารครบเครื่องเรื่องธุรกิจ สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ศูนย์ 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 กด สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เนชั่นนิวมีเดีย ดอท คอม